สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคนลำชีครับ เช้ามื้อนี้คนลำชีมาพร้อมกับอาการตาบ่โปเพราะว่าภูมิแพ้มาเหมือนเดิม แต่ว่าบ่ยอมแพ้ชีวิตครับพี่น้อง มื้อนี้คนลำชีจะพาพี่พาน้องนำพี่นำน้องเข้าสู่ครัวคนลำชี มีเมนูเด็ดมาฝากพี่ฝากน้อง จะเป็นหยังมาติดตามเบิ่งนำกันเลยครับผม ในส่วนของมื้อนี้นะครับ คนลำชีนะครับได้เมนูนะครับปลาไหลนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าคั่วสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นชิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาไหลนะครับ หาเองบ่ บ่ครับ เพื่อนบ้านนะครับ ท่านกรรมการธรรม กรรมการชุมชนหมู่บ้านเพิ่นให้นะครับ บุญธรรมเกสร ในส่วนของผักนะครับ พี่น้องก็มีผักชีลาวนะครับ หอมสด แล้วก็มีใบกะเพรานะครับ ใบกะเพรา พร้อมกับบักเขือเนี่ย ไปหาเลาะเก็บอยู่ในฮั้วในสวน พี่สาวพี่เขยได้มาสองหน่วย <laughs> ไปพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง ลุยพร้อมๆ กันเลยนะครับ พี่น้องครับ ในส่วนของมื้อนี้ก็คนลำชีใส่ในส่วนของกระทะดำคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เป็นหน้าที่ของเชฟกระทะดำนะครับเด้อ กระทะดำใบเก่าๆ ใช้งานมาหลากหลายปีนะครับ เลี้ยงลูกใหญ่จนจบปริญญาตรีพุ้นละ <laughs> ทั้งสองคน เอาพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างนะครับ ฟาดแรกแหกหมานนะครับ คนลำชีก็จะลงไปเลยนะครับ ใส่อันนี้จักหน่อย น้ำมันครับ ลงไปจักหน่อย ปกติเพิ่นก็บ่ใส่ดอก แต่ว่าคนลำชีอยากได้ความแซ่บความนัวจักหน่อย เอาคือหมุนตุยๆๆ เถอะพี่น้อง เครื่องเทศนี่บอกได้เลยว่าคนลำชีใส่พริกสดนะครับ แล้วก็กระเทียม หอมหัวแดง หัวหอมสด แล้วก็ตะไคร้นะครับ ตำใส่กันเลย นี่ ใส่เลยพี่น้อง ผัดเครื่องซะก่อน อ่อมเด้อพี่น้อง อ่อมบ่เป็นขั่ว ผัด แต่ว่าคนลำชีอยากได้ความมันจักหน่อยก็เลยใส่น้ำมันลงไปนะครับ เติมด้วยในส่วนของปลาไหลครับ ลงไปเลยครับพี่น้อง นะครับ ใส่ไปเลย ผัด คั่วให้เข้ากันนะครับ ในส่วนของชิ้นเนื้อปลาไหลหรือว่าเอี่ยนเนี่ยนะครับพี่น้อง อันญาติกันนี่แหละ ท่านกรรมการชุมชนหมู่บ้าน ท่านบุญธรรมเกสร ให้สามตัว คนลำชีก็เลยมาคั่วไว้ <laughs> คั่วไว้ตั้ง 3-4 มื้อแล้ว บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย นะครับ บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ มื้อนี้ก็เป็นสีอยากๆ ซั่นดอกว่า ก็เลยลองมันก็น่าซั่นดอก เอา เครื่องปรุงเครื่องอันนั้นก็บ่มีหยังนะครับพี่น้อง น้ำปลาครับ เป็นน้ำปลาลงไปจักหน่อยครับ ลงไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ลงไปก่อน ลงไปก่อน เพราะว่ากระทะสิแห้ง กระทะมันจะแห้งนะครับพี่น้อง เอา ลงไป น้ำเปล่าลงไปจักหน่อยก่อนพี่น้อง บ่ให้มันติดกระทะเนาะ น้ำเปล่าลงไปซะก่อน ประมาณนี้ เซาคนเซาขั่วแล้วนะครับพี่น้องเซาคนเซาขั่ว บัดนี้คนลำชีก็สิใส่นี่ลงไปจักหน่อยนะครับเด้อ นะครับ ซีอิ๊วขาว ตายังไงพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ซีอิ๊วขาวนะครับพี่น้อง บัดนี้ก็ผงนัวนะครับเด้อผงนัวคนลำชีใส่กระปุกไว้ ผงนัวประมาณจัก1ช้อนนี่นะครับพี่น้อง ลงไปเลย บัดนี้เตะดังแล้ว เตะดังห้วยห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ไอแล้วเริ่มไอแล้วเริ่มไอเริ่มจามแล้ว จำนี่แหละ บัดนี้อันดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของน้ำปลาร้าต้มสุกน้ำปลาร้าแซ่บน้ำปลาร้านัวนะพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้าเติมต้มสุกเทลงไปจักหน่อย จวกประมาณ เกือบทัพพีหนึ่งแล้วบ่ใส่บ่หอมบ่หอมบ่แซ่บพี่น้องเลย นะครับ โอ้หลุดมือ <laughs> ทัพพีหลุดมือ คั่วปลาไหลอ่อมปลาไหลนะครับพี่น้อง หน้าที่และขั้นตอนการต่อไปครับ ก็คือผักที่เก็บมาจากห้วยจากสวนนี่แหละ ผักชีลาว ต้นหอมสด ใบกะเพรากากสากที่เห็นพี่น้องทิ่มลงไปเลย แล้วเสียบใส่ลงไป ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไป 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 ใส่ลงไปนะครับ ผัก ปลอดสารครับพี่น้อง ผักสวนครัว ลืมบอกมียอดผักตำลึง ยอดผักตำลึงอยู่3ยอดไปเล็มมาที่สวนพี่สาว เป็นเล็มคนลำชีเป็นเล็มมา <laughs> เป็นได้พี่น้องสีสันเริ่มเห็นแล้วเด้อบัดนี้ เริ่มเห็นเข่าเห็นล่างแล้วเลยครับพี่น้องเป็นไดพุ่นเห็นบ่ นี่ เป็นได สีสันเริ่มเห็นเข่าเห็นล่างแล้ว นี่ เป็นได้พี่น้องมาเลย เอา เป็นได้ครับคุณล่ะ สีสันเป็นได้พี่น้อง คุณเห็นบ่ เฮ้ย สุดคะแนน อ่อมเอี่ยว <laughs> อ่อมเอี่ยวเด้อพี่น้องเด้อเป็นผัดบ่เป็นผัดเอี่ยว อ่อมเอี่ยวหรือว่าอ่อมปลาไหลหรือว่า ขั่วปลาไหลอ่อมปลาไหลพี่น้องเอ้ย มีผักกัน นางเลือกใส่แต่ว่ามีอยู่ดอกคนลำชีบ่ไปเก็บนะครับพี่น้อง คนลำชีก็เลยบ่ไปเก็บ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็คนลำชีจะเติมน้ำลงไปจักหน่อยนะครับประมาณนี้อ้อเจาะนี่จำนี่ล่ะ บอกได้เลยว่าอีกจักหน่อยก่อน กันน้ำแห้งเนาะพี่น้อง พอได้ซด <laughs> เฮ็ดบ่ยากดอกครับพี่น้องป้องปายในส่วนของกับข้าวกับน้ำ เมนูอาหารอีสานบ้านเฮา พื้นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ คงจะเฮ็ดเป็นเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าก็มานำเสนอพอได้เป็นหมู่พี่เป็นหมู่น้องนะครับเนาะ นะครับ อาหารอีสานบ้านเฮา อาหารไทย อาหารจีน อาหารเวียดนาม แม้กระทั่งอาหารญี่ปุ่นเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้ เว้าได้บ่ญี่ปุ่น เว้าได้ ลองเบิ่งดิ ญี่ปุ่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง คนลำชีก็ไปจังซี่ล่ะ นี่เห็นบ่ เรียบร้อยแล้วเด้อครับนี่ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวคนลำชีจะซิมมันกันหน่อยกันเด้อ ซิมมันกันเด้อ ซิมน้ำมันก่อน นี่น้ำ มาซิมนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ได้เวลาลิ้มชิมรสจากครัวคนลำชีกับเมนูขั่วปลาไหล คั่วเอี่ยว หรือว่าอ่อมปลาไหล หรือว่าอ่อมเอี่ยวนั่นเองนะครับ <laughs> โอ้โห พี่น้อง แจ๋วๆ เดี๋ยวลืมอันนี้ ลืมเกลือ ลืมเกลือ ใส่เกลือกันครับพี่น้องเนาะ อันนี้คือกระปุกเกลือ กระปุกเกลือนะพี่น้องเด้อ กระปุกเกลือ กระปุกเกลือ จก หรือว่าล้วงเข้าไป เอามาได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ไปใส่นำกันเลยพี่น้อง มันคงจะแซ่บอยู่ดอกบัดทีนี้ เป็นยังไง หน้าตาออกมาอย่างนี้นะครับ อ่อมปลาไหล อ่อมเอี่ยว เรียบร้อย แล้วพอแล้วผักสุกแล้ว หลายดูดิ ซิมอีกหน่อยก่อน ซิมอีกก่อนพี่น้อง นี่ แก๊สไว้ เชื่อว่าพอดีแล้ว มาครับพี่น้อง ได้เวลาลิ้มชิมรสรอบที่ 2 ของครัวคนลำชีกับเมนูอ่อมเอี่ยว หรือว่าคั่วเอี่ยว หรือว่าอ่อมปลาไหล หรือว่าขั่วปลาไหล โอ้โห แม่นละพี่น้อง บัดนี้ เจ๋งเป้ง เดี๋ยวพี่น้อง ซิมตอนเอี่ยวนี่พี่น้องเหมือนกัน ตอนปลาไหลจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อายทวนๆ นะครับพี่น้อง โอ้ย เด็ด มาครับพี่น้องท่านผู้ชม ได้เวลาเสิร์ฟครับ เสิร์ฟแล้วครับ โอ้โห บักพริกหน่วยก็มีพี่น้อง ลูกโดดก็มี เห็นบ่พุ่นล่ะ โอ้ย บ่แซ่บก็ป่วยไปหาหมอ ผักนำ กินผักนำ คนละเบิ่งหน่อยๆ นะพี่น้อง ปลาไหลสามตัว ท่านกรรมการชุมชนบุญธรรมเกสรเพิ่นให้มา เป็นไงพี่น้อง โอ้โห อายถ้วนๆ เลยนะครับ อายห่วยๆ อายถ้วนๆ เลยนะครับ มันฮ้อนเลยพี่น้อง มา ครับพี่น้องครับ นี่คือหน้าตาของอ่อมปลาไหลหรือว่าอ่อมเอี่ยวนะครับ โอ้ โอ้ ฮ้อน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 นะครับ หน้าตาของอ่อมปลาไหลหรือว่าอ่อมเอี่ยวนะพี่น้อง มาซิมพร้อมกัน แซ่บ เด็ด อ่อมปลาไหล มาพี่น้อง กินนำกัน มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ลุย นี่ครับพี่น้อง หน้าตาของอ่อมปลาไหลหรือว่าคั่วปลาไหลนะครับพี่น้อง คั่วเอี่ยนหรือว่าอ่อมเอี่ยวนะครับพี่น้อง เอี่ยว คั่วเอี่ยว อ่อมเอี่ยว หรือว่าอ่อมปลาไหล คั่วปลาไหลครับพี่น้อง นะครับ หน้าตาอะไรก็เป็นแบบนี้ เอาละครับพี่น้องป้องปายครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ผมคนลำชีนะครับ ฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้ก่อนกับการทำเมนู